โอ้ กดคังครับผม
อันใดคะปลาอีซู นี่ไงตัวเล็กมีตัวเล็ก อ๋อ
ครับวันนี้ผมมาที่จังหวัดนครพนมนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตลาดสดนครพนม ไป นี่ครับผมก็เข้ามาที่ด้านในตลาดสดนะฮะ เป็นโซนเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องเขียนนักเรียนชุดนักเรียนนะครับผม ก็ ของเบ็ดเตล็ดต่างๆ ตอนนี้เราจะไปที่โซนตลาดสดกันนะครับผม ไปหาปลากินกันครับปลาน้ำโขง ไป นี่ผมก็ถึงแล้วนะครับโซน ของสดนะครับผม นี่จะเป็นโซนผลไม้นะครับ เป็นพวกผักผลไม้แล้วก็ อาหารสด ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลาน้ำโขงกัน นี่ครับผมโซนนี้ก็จะเป็นโซน ปลาน้ำโขงนะฮะ โอ้ กดคังครับผม
ปลาน้อยเลยนี่เนาะปลาโจกปลาอย่างบ่มีเลย ปลาโจกเหลือ
ครับผม
ร้อยสิบบาทร้อยสิบบาท เอาตัวนี้บ่ รถน่ะก็มาจ้ะ อันนี้เอาลงจากรถ
ปลาโจครับผม
อันนี้ หากเอาลงจากรถ
เออเหงือกแดงเลย
อ้าวสวย
เดี๋ยว
เอาครึ่งตัวเอากินมดโตบ่มดนะ เอาครึ่งตัว
เมนู ตอนเย็นนี้ ผมแล้วก็ได้วัตถุดิบแล้วนะครับผม เป็นปลาโจกครึ่งตัวด้านหัวนะครับผม ตอนเย็นครับ ลาบปลาพี่น้อง
โตบอกข้าวหรือบอกนะ
เราก็ได้วัตถุดิบมาแล้ว เจอกันเมนูเย็นนี้นะครับผม นี่ครับผมนี่ก็เป็นโซนปลาแบบ ปลาห้วยนะครับ ปลาน้ำโขงปลาห้วย หน่อไม้
อันใดคะใบอีตู นี่ไงตัวเล็กมีตัวเล็ก โอ้ ปลาใน ลอยได้ ปลานั้นบ่มีเนาะปลา
ปลายอนปลากดครับ
ของเจ้าบ้าน ร้อยแปดสิบเก้าสิบ
ครับผม นี่ก็กุ้งกับปลาน้อย
กุ้งค่ะกับปลาน้อย
พริกขิงข่าตะไคร้นะครับผม นี่เป็นโซนอาหาร ป่านะครับ ครับผมได้ปลาย้อนครับผม ก็หอมหน่อไม้ครับเห็ด ผัก
บาทคะ
ผักหอมหรือผักอันแหนะอันนี้
แต่เนี่ยตัวอย่าตัวหอม
อ๋อนะครับผมผักสะแหนะครับ จะดูบอก ก็เป็นโซนปลานิลครับโอ้ เป็นโซนผักเครื่องปรุงกระทงกระเทียมนะครับ เครื่องเริ่มครบแล้วครับ ไปเจอกันตอนเย็น